ครับและในวันนี้นะครับ Pagination นะฮะก็ใช้ได้สักทีนะฮะหลังจากที่ปวดหัวมาเกือบ 10 วัน <laughs> นะครับ จริงๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายขนาดนั้นนะครับก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ งมเองนะฮะ งมเองเขาเรียกลองผิดลองผิดนะครับ อย่างผมนี่ไม่ได้เรียกว่าลองผิดลองถูก แต่เป็นลองผิดลองผิดนะฮะ โอเค ทีนี้ นะครับ หากว่าเป็นการ pagination แบบใน Codeigniter นะครับเป็น pagination แบบส่งค่า ID มาทาง URI เนี่ย นะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมาก แค่เราเซต URI base URL ให้ถูกต้องนะครับนี่เราก็สามารถจะใช้งานง่ายๆนะครับ ตรงนี้ผมสร้าง method นะฮะใน class pages ของผมเนี่ยผมสร้าง method ที่ชื่อว่า get detail นะฮะแล้วก็มีรับ parameter มาหนึ่งตัวนั่นก็คือ cat id หรือว่า category id นะครับ อันนี้เราจะมีการ join table กันด้วยนะฮะเราเอา2 table มารวมกันนะฮะคงจะเป็นการ query ที่ช้าสุดๆ ถ้ามีข้อมูลเยอะๆ แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้กรณีศึกษา ผมสร้างตัวแปร Data ขึ้นมานะฮะให้เป็น array เปล่าๆนะครับ จากนั้นก็ ทำการ query หนึ่งครั้งนะครับ โดยเก็บ ค่านะฮะเอาไว้ที่ตัวแปรที่ชื่อว่า ret ตัวนี้นะครับ โดยไป query ฐาน ตารางที่ชื่อว่า tb category อันนี้นั่นเองนะครับให้ query ใน field ที่ชื่อว่า cat id นะฮะโดย cat id ที่ส่งมาทาง URL URI อันนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ใช้ตัวแปรนะฮะ นำ cat เนี่ยมาเก็บนะมานับค่า ที่ตัวแปร ret เนี่ย query ออกมาได้นะฮะ แล้วก็หา ถ้าสมมุติว่ามีค่ามากกว่า 0 แน่นอนถ้าว่ามีข้อมูลจะต้อง return มากกว่า 0 อยู่แล้วนะครับ ก็สั่ง query ครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เนี่ยให้เป็นการ join ตารางกันนะครับ โดยเอา tb category นะกับ tb content เนี่ย นะ มาจอยกันนะฮะให้จอยกันที่ cat id นะฮะ โดยที่ tb content เนี่ย field ที่ชื่อว่า cat id เนี่ยต้องเท่ากับ cat id อันนี้นะแล้วก็ query ออกมา เก็บตัวแปรเอาไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า content นะฮะเก็บค่าเอาไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า content นะครับ จากนั้นก็เอามานับจำนวน content ที่ได้ นะฮะว่ามีกี่ record นะเพื่อจะเอาไป ทำการ แบ่งหน้านะครับ คราวนี้ผมสร้างตัวแปร config นะที่จะใช้ในกับคลาสของ pagination นะเป็น array เปล่าๆนะฮะจากนั้นก็ base URL นะฮะ base URL นี้สำคัญมากนะครับ อย่าใช้ตรงนี้เป็น base URL นะฮะอาจจะ error ได้ให้ใช้เป็น site URL นะเป็น site URL ดีกว่านะครับคลาสของผมชื่อ pages นะฮะ method ของผมชื่อ get detail จำได้ไหมฮะ อันนี้ไง เนี่ย ฟังก์ชันนี้ไง get detail จากนั้น cat id ก็คือค่าที่ส่งมาจาก URI นะฮะ แล้วก็ page อันนี้ page อันนี้ยังไม่มีค่านะครับ เป็นตัวแปรนะ ถ้าว่าส่งเป็นตัวเลขนี้ error แน่นอนนะ ส่งเป็นตัวแปร ผมใช้ URI segment นะครับ ไม่ได้ใช้ query string นะฮะ ใช้ URI segment จากนั้นก็ตัวแปร page ตอนนี้ตัวแปร page ยังไม่เกิดขึ้นนะครับตัวแปร page เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้ทำการคลิกที่ลิงก์ไงนะฮะโอเคคราวนี้สิ่งที่เราจะเอามาหารนะฮะ เอามาหารกันกับ URI นะกับ per page เนี่ย จะต้องเอาแถวทั้งหมด นั่นก็คือแถวทั้งหมดที่ได้นะฮะนับแถวทั้งหมดที่ได้จากการ query นะเอามาเก็บไว้ใน total row เพื่อจะเอาไปหารกับ per page อันนี้นะค่อนข้างซับซ้อนนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค คราวนี้ผมก็บอกว่าถ้าหากว่าไม่มีค่านะฮะในเพจเนี่ยแน่นอนครับมันยังไม่มีค่าตอนนี้นะเราก็จะ set per page เป็น 4 นะครับท่านจะเซตเป็นอะไรก็ได้ 20 30 ก็ได้นะครับผมจะเซตเป็น 4 เพื่อจะเห็นได้ง่ายๆนะฮะจากนั้นถ้าสมมุติว่าเพจเนี่ยจะไปเพจเนี่ยมีค่านะฮะก็ให้ config per page เนี่ยให้เท่ากับตัวแปรเพจเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการ run config นะ run config ใน method ที่ชื่อว่า initialize นะครับจากนั้นนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นการ query ครั้งที่2นะฮะในบล็อกนี้นะฮะ query ครั้งที่2เนี่ยเราจะจอยตารางเหมือนเดิมครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะส่ง limit นะฮะแล้วก็ offset ไปให้โดยจะใช้ URI segment 5นะฮะ URI segment 5 เป็นตัวแบ่งนะครับ นั่นก็คือเอาผลลัพธ์ที่ได้มาหารมา limit นะฮะที่ per page แล้วก็เอามาหารกับ URI segment 5 นั่นก็คือ string page นั่นเองนะฮะโอเค ทีนี้ view file นะฮะก็คือไฟล์เดิมนะครับ ส่วน content ก็จะไป content ที่จะส่งไปนะฮะ ก็ตามนี้นะครับ basic ไม่มีอะไรมาก คราวนี้ใน view file นะฮะ ผมก็เช็คนะใน view file เนี่ยถ้าหากว่า num content เนี่ย num content จะไปนำ content มาจากไหนครับ ก็มาจาก Data ตัวนี้นะฮะ เนี่ยมาจาก Data ตัวนี้ที่ส่งมานะครับ เพราะว่าผมได้เขียน class template ขึ้นมาก่อนนะฮะ ใน method ที่ชื่อว่า my template เนี่ย ผมก็มีการรันคำสั่งเบื้องต้นไปนะฮะก็อย่างที่เข้าใจกันใน Codeigniter นะครับ ไม่เป็นไร อันนี้เราค่อยไปดูซีรีส์กันดีกว่านะฮะโอเค คราวนี้ผม query มา 3 ครั้งใช่ไหมฮะครั้งแรกก็คือนับจำนวน ในการนับจำนวนในตารางที่ชื่อว่า tb category ของผมเนี่ย ผมก็เอาชื่อของมันมานะครับ จากนั้นผมก็ query อีก 2 ครั้งนะครับ แล้วก็เอารายละเอียดของ table นี้มาออกมานะนั่นก็คือหน้าแต่ละหน้านั่นเอง โอเค คราวนี้นะครับ การ query ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ โอเค ถ้าหากว่า num content ไม่เท่ากับ0นะครับ เราถึงจะให้มัน echo this pagination link อันนี้นะเพื่อถ้าหากว่ามันมีหน้ามากกว่า 4 หน้านะครับมีข้อมูลมากกว่า 4 แถวเนี่ย แน่นอนครับมันก็จะสร้าง pagination ขึ้นมาให้เรานะฮะและเราสามารถจะคลิกได้ โอเค จบครับปัญหาเรื่องของการ pagination ใน Codeigniter นะครับเดี๋ยวสำเร็จเมื่อไหร่ก็จะทำเป็นซีรีส์ให้ได้ชมกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาจะอัปเดตอีกนะฮะ ขอบคุณครับ